โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Minecraft อีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะรอ <coughs> พี่เราก่อนเนาะ นะคะ เราจะรอพี่เราก่อน อันนี้ก็ชื่อว่า โอเคค่ะ ถ้ามีเสียงไก่รบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ
เสียงไก่
คือ เราก็รอพี่เราเข้าอยู่เนาะ อันนี้ก็จะชื่อว่าสัง สังคมงงนะ พาร์ทหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในป่านะคะ แล้วก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าจะไปสร้างบ้านที่ไหนเนาะ โอเค รอพี่มา
เข้าไม่ได้อ่ะ
อ้าวเหรอ ทำไม
แป๊บ
โอ๊ย ไก่นี่ก็ขันดีเนาะ ขันดีขันดังมาก ตอนนี้เราก็ทำอยู่สองอย่างก็คือ เอ่ม คือ
แป๊บนะแป๊บนะฮะ
อืม เข้าได้ไหมเอ่ย เอ้ยเดี๋ยวลืมเปิด Wi-Fi ฮะ ลืมเปิด Wi-Fi เลย โอเค เปิดแล้ว โอ๊ย ไก่นี่มันก็
ต้องปลูกนะฮะ
ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงห้าสิบหกนะ <coughs> โอเค มาแล้วทำไมไปอยู่บนต้นไม้อะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ชื่ออะไรไม่ชื่อนะ ไม่ได้ตั้งชื่อหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอะ
อยู่นี่ด้านล่างเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไม่ได้ มากันเถอะ
ไปตัดต้นไม้ก่อนเลย
ไม่มีขวานอ่ะ
ก็ตัดต้นไม้ธรรมดาก่อน แล้วก็ค่อยเอามา โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างบ้านกันเนาะ
ทำไมสูงสูง
สูงแน่นอนอะ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะไป ฆ่าแกะเพื่อ ทำที่นอน
เออ
นะคะ เฮ้ย ต้นอะไรนี่ ช่างสูงยาวจริงๆเลย โอ้ย แหลก พัด อุ้ย <laughs> ตอนแรกเราก็จะมาสร้างบ้านกันก่อนนะ ไก่เนี่ยจริงๆนะ โอเค ครับขวานก่อน
สับปะรด เออ ตัดหน้าฉันอยู่
ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ย
ไหนวะ
หน้าเนี่ย
วะ สปาเลอร์ที่ไหนก็ไม่รู้
เออ
นี่มันคนไม่ใช่สับปะเลอ
หน้า สร้างบ้านสร้างบ้านใต้น้ำเลย
อย่าเพิ่งไปสิ เราก็ไม่เจอกันอีก
เออไปไหนแล้ววะ
ก็อยู่ที่เดิม โอเค
ไอ้นิด
<coughs> ใช่ตอนนี้เราเป็นหวัดนะ ก็ต้องขออภัยเหมือนกัน อุ้ย จะไปขุดตรงครับทำไมอีบ้า
ตามมาตามมา
เดี๋ยวก่อนดีครับของก่อน
ครับเร็วๆสิช้าจัง
โอ้ยมันแหลกเนี่ย
เร็ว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  เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ครับอะไรเยอะแยะ
มันแหลกอะมันครับไม่ค่อยถนัด
เดี๋ยวมานะอยู่ที่เดิมก่อนขอข้ามก่อน
มันแหลกอย่างนี้
โอ้เจอหญ้าสีเขียวแล้วมาทางนี้ เขียวอ่อน ตามมาเร็ว
นี่สับปะเหร่อที่ไหนอ่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ไอนิดหน่อย
เร็วตามมา
โอ้ยแหลก ไหนพันยาสีเขียว
เขียวอ่อนอ่อน
อ้อแหลก เห็นแล้วเห็นแล้วป้าป้า น่ะเจอต้นโอ๊กกับ
อุ้ยแกะแกะแกะ
เจอต้นโอ๊กกับต้นบรัช เอ้ยต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละว่าทำไมมันแหลกอย่างนี้ โอ้ยแหลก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 มากเลย
โอเคใช่ป่ะ
แหลก อุ้ยไปตัดต้นอ้อยก่อน อ้อยตกน้ำช่วยด้วยโอเค โอ้ตกอีกแล้ว มันแหลกอะมันไป จะไปทางไหนมันก็แหลกเนี่ย
สร้างบ้านตรงนี้แหละดีละ
โอเคไปช่วยกันตัดไม้สร้างบ้าน
โอเค
เธอตัดไม้เราก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะไปหาแกะ
เออเออ
เดี๋ยวตั้งจุดเกิดก่อน
หาเก็บมาให้สามตัวโอเค
โอเคคนละสามใช่ไหมเธอต้องการอีกสองใช่ไหม
เออ
โอเค เดี๋ยวไปหาให้
เจอถ้ำอ่ะสูงสูง
ถ้ามันสูงสูงเลยเหรอ
มันเป็นเหว สูงมากด้วย
อุ้ยตรงนี้เยอะที่ว่างเยอะมากเลยแต่ไม่มีต้นโอ๊กเลย มีวัวมีม้า โอ้ย แกะหายไปไหนหมดเอ้ยเจอถ่านด้วยอ่ะ
พูดมาสิ
เออ อยู่สูงมันก็ถ่านน้อย ฮึบ โอเค ขุดถ่านกันนะ เดี๋ยวเราจะขุดหินด้วยนะคะ โอ้ยแหลก ถ้าไม่ได้ขุดหินไปก็ไม่ได้อัปเกรดนะ ถ้าไม่ขุดหินก็ไม่ได้อัปเกรดเอ่มอัปเกรดอาวุธ ให้เป็นหินนะ เสียงเพลงที่ไหนวะ วางโยนโทรศัพท์เลยเนาะ ว้ายตายแล้ว อุ้ยตกมาก็เจอถ่านอีกแล้วนะคะ ฉันมาขุดถ่านฉันได้เวลด้วยล่ะบอกให้ ใครไม่ขุดก็ไม่ได้ นะแต่ถ้าเกิดฆ่าสัตว์ก็ได้เวล ฉันมาขุดถ่านฉันได้เวลด้วยนะ
อ๋อ ใครไม่รู้โทรมา
ของโทรศัพท์ใครอะ
โทรศัพท์พ่อเธอ
ขุดอ้อยเฮ้ย ตัดอ้อยก่อน
โอ้จัง
เอ้ยเดี๋ยวก็ขุดทรายไปทำกระจกด้วย อืม เราต้องหาไอเทมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขุดทรายก่อน
โอ้ยพังหมด
อุ้ยมีเห็นดินเหนียวด้วย ขุดดินเหนียวมา
โอเค
เฮ้ย โชคดีแล้วเว้ย เจอดินเหนียว
เด็กจังเลย
โอเค อ๋อน้ำพัด โอเคเก้าเก้าอันก็น่าจะได้แล้วนะ ฉันอาจจะมานานหน่อยนะ เพราะจะต้องขุดอะไรอีกมากมาย แต่ยังไม่ได้เจอแกะเลย
ถาวันมันมาอะไร
เถาวัลย์ไม่ใช่ถาวัน
ถาวรอะไรตรงนี้
อืม ขุดหินไปเยอะๆ
ถาวร
มันใช่เหรอ
ใช่
เถาวัลย์ไม่ใช่เหรอ
ถาวร
เออขุดมา
ถาวรนี่มันขุดไงวะ
เถาวัลย์ต้องใช้เอ่มที่ตัดขนแกะตัดมันออกมา
ใครก็ได้ขอที่ตัดขนแกะหน่อย
เออ ยังไม่เจอไอรอนนะ เจอแต่ถ่านกับ โอ้ยไม่มีทอสเนี่ย ขุดมาลึกสักขนาดนี้แล้วไม่มีทอสเลย
เดี๋ยวจะเอาลองเอาเสียบผิดทีไม่ได้
ทำทอชแป๊บ
โอ้ยใครก็ได้ขอไอรอนทีแล้วก็ทาน
อ๋อถ่านเหรอ เอาถ่านไปทำอะไรเหรอ
ก็เอามาทำที่ดีตัดขนแกะ
ถ่านต้องใช้ถ่านด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องใช้ใช้แต่ไอรอนสองอัน
โอ้แต่แอปเปิลมา
สงสัยวันนี้ฉันคงได้อยู่ในถ้ำนี่แหละนะ ฉันว่า ไม่ ฮึบ
อืมอะไร
ขุดถ่านให้แป๊บนะ
รู้รู้รู้
รออยู่ที่บ้านนั่นแหละ แล้วก็สร้างบ้านด้วยล่ะ อย่าลืม
โอเคเดี๋ยวตัดไม้ทำลายป่า
โอเค เออ จะถ่านมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ขุดมาลึกมากเลย
เราจะสร้างบ้านก่อนนะฮะอีไก่อีไก่อีไก่
ปักทอชแป๊บ <coughs> ขออภัยค่ะ โอ้ยเจอดินอีกแล้ว ก็ขุดด้านข้างต่อไปเรื่อยๆ
โอ้แอปเปิล
แอปเปิลมันจะ drop เฉพาะต้นโอ๊ก
ก็ใช่ไงมัน drop ออกมา
โอเคค่ะ เราขึ้นไปกันเถอะ เดี๋ยวเราไปหาแกะกันนะ โอ้ยลืมเอาโต๊ะครับกลับ โอเคค่ะ ไปหาแกะกัน
ปูนปูนไปบ้านเหนียวแล้วใกล้ปูนปูนอ่ะ
ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนเมื่อกี้ คนมาถามถึงน้องนะคะ เสียงดังมาก ขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ได้พูดอะไร
เรากำลังสร้างบ้านอยู่
กำลังขุดถ่านอยู่นะ <coughs> ไปหาแกะกันเถอะ
ไปสิ เอ้าหมด
อะไรหมด
บล็อก ต้องไปตัดไม้ใหม่
อืมเจอเกาะหินแล้วจ้า เกาะหิน เจอแกะสองตัวลิง
ต้นวอก
ไอแกะน้อยจ๋า มาให้ข้าซะดีๆ
ใช่